ด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง เหตุการณ์ในท้องเรื่องรักต่างแดน จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆครับ ศิลปินเรายังออกกันไม่หมดครับพี่น้อง ฝากไว้ด้วยครับพี่น้อง ปลายปีห้าเก้านี้ครับ วันที่สิบเก้าธันวาวันเกิดศรราม อายุครบยี่สิบนะครับก็รามประสมบทที่วัดจำปารอ ตำบลจำปารออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับพี่น้อง ซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดของคุณพ่อมนรักเนกราบ กลับขอบคุณทางด้านคณะกรรมการแม่ครัวพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดตึกหรือว่าวัดเทพสุธาวาสที่เกียรติกับทีมงาน ศรรามน้ำเพชรมาแสดงในงานประจำปี งานวัดมีด้วยกันสองคืนครับคืนนี้ก็เป็นคืนที่สอง ก็เป็นคืนสุดท้ายของงาน
และติดตามไปด้วยตลกโชว์ไทยชัยโย น้องบาสหรือว่าอาทิตย์สองแสง พร้อมด้วยดาวตลกน้องเต๋าพรีเซนเตอร์สบู่นกแก้วครับฝากเอาไว้ด้วย
พระเอกศรรามขี่ม้าควงทวน สองดาวตลก ขี่หมูควงมีด ไม่ว่าจะขี่ม้าหรือขี่หมูครับพี่น้อง
ครับ
การเต้นการรำเข้าจังหวะกับทีมงานปีพาทสมานบุญจันทร์มองแล้วก็ดูสวยงามครับ
ครับต้องขอออกตัวแทนดาวตลกน้องบาสด้วย อาจจะลำดูไม่ค่อยสวย เพราะว่าไม่ค่อยได้พักผ่อนครับ เช้าต้องอัดรายการ โชว์ไทยชัยโย กลางคืนต้องเล่นลิเกครับ สิบเอ็ดโมงครับวันเสาร์ ทุกทุกเสาร์สิบเอ็ดโมงจะเจอกับเขา น้องบาสย่อไป เป็นดาวตลกที่กำลังมาแรงครับ
อย่าลืมครับคืนวันที่หกพฤษภาคมที่จะถึงนี้วัดลำพันของนะครับพี่น้อง พบกับทีมงานศรรามน้ำเพ พี่น้องที่มาจากในเมืองอยุธยาครับยี่สิบวัดท่าการอง ยี่สิบพฤษภาครับ และพี่น้องมาเขตเดิมบางครับวันที่สิบยกเลิกนะครับวัดเขาดินเดี๋ยวจะไปกันเกอร์นะครับ ครับ และก็คืนวันที่ยี่สิบแปดพฤษภายังสมัครเจ้าภาพอยู่นี่ครับพี่น้องสนใจติดต่อได้ พี่น้องมาจากชัยนาทมาจากจังหวัดอุทัย